สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Hearthstone นะฮะ สำหรับเกมท้าประลอง ของอาทิตย์นี้นะครับเป็นการเผชิญหน้ากับทางแยกนะฮะ แต่ ก่อนจะพูดถึงเกมที่กำลังจะเริ่มนะครับผมขอ กล่าวถึงคลิปที่ไม่ได้ทำลงอาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็น เพราะว่า สำหรับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็น เกมท้าประลอง แบบใช้เงินหนึ่งพันนะครับผมก็ ที่ว่าเก็บสิบสอง win นะฮะ ก็สำหรับสำหรับใครที่เล่นแล้วได้สิบสอง win เนี่ย ก็จะได้การ์ดตำนานสักสามใบนะครับแล้วก็เงินแล้วก็อย่างอื่นเนี่ย ก็ผมไม่ได้ลงเล่นนะฮะเลยไม่ได้มีคลิปให้ดูนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะฮะผมผมไม่มั่นใจในฝีมือนะครับผมพูดตรงๆนะฮะ ก็ต้องกราบขออภัยสำหรับอาทิตย์ที่แล้วด้วยนะครับผมก็ มาเริ่มอาทิตย์นี้กันเลยนะฮะ ก็หลังจากเริ่มเกมนะครับเขาจะให้เราเลือกคลาสนะฮะแล้วก็ เลือกเอาแล้วแต่ชอบนะครับผม อืม ผมมาพีทแล้วกันนะฮะ ก็แบบนี้นะครับผมชอบนะฮะเวลาแบบมี quest ประจำวันเล่นคลาสอื่น ที่เราไม่มี deck เนี่ยเรามา
Anduin พบกับแกรอส
เล่นเกมท้าประลองแทนก็ได้นะครับ
ชัยชนะหรือความตาย
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
การ์ดนี้ดีนะฮะ โอ้โห เราได้ตัวโกงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว turn สี่เนี่ยเราลงเลยนะครับผม เด็ดแน่นอนนะฮะ ถ้าเราดวงเราดวงดีได้เคลียร์บอร์ดเนี่ยโอ้โหปลาบปลื้มเลยนะครับ turn turn ห้าเคลียร์บอร์ดสบายพอเราเลยนะโหครบเครื่อง ครบเครื่องจริงนะ เราไม่มีการ์ดเล่นเลยนะครับ
อืม ข้าว่า
อ้าวเขาหลับหรือยังไง โอ้ย เอาจริงดิ จะก๊อปปี้การ์ดเขาขึ้นมาไม่ work นะครับ อ่านี่นะครับผม เงื่อนไขของอ่าอาทิตย์นี้นะฮะจะสร้าง นักอะไรเนี่ย นักถล่มปาร์ตี้นะฮะก็ minion ป้องกันตัวนี้นะครับผมจะทำการ โจมตีอัตโนมัตินะฮะหมายถึงเราตีไม่ได้นะครับโอ้โห เขาครบเครื่องจริง เขาจะตีเขาจะตีเข้าหน้าเราอย่างเดียวนะครับผม ลงตัวนี้ก็น่าสนใจนะ
ในที่สุด ข้าก็มีสาวกที่คู่ควรแล้ว
บังคับสครับไปนะครับผม minion ไล่ห้านะฮะ แช่แข็งศัตรู สุ่มเปลี่ยน minion มันแกะ อืม ใบไหนก็ไม่ดีเลยนะสุ่มเปลี่ยน minion มันแกะแล้วกันนะฮะ ก็เรียกวิสาห้าหนึ่งตัวนะครับผม นี่จะเป็นดีสุดแล้วนะฮะถ้าเขาเคลียร์ minion เราเนี่ยเขาเคลียร์ taunt เราเนี่ย turn ห้าเราเล่นตัวนี้ แล้วก็เสกอ่า minion ศัตรูหนึ่งตัวนะครับสุ่มเปลี่ยนร่างศัตรูนะฮะ แล้วก็เรียก ปีศาจห้ามาเพื่อเคลียร์ taunt นะครับผม แต่ว่าเยี่ยมเลยนะฮะ
อืม ข้าว่า
เคลียร์แล้วนะ turn ห้าลงอะไร
สลิกี้อ่อนแอต้องโดนกูรู้
พระเจ้า taunt เรามาแล้วนะฮะ โอ้ย คนมีดวงเว้ย <laughs> โชคดีมากๆเลยนะครับ
น่าทึ่งมาก
ที่เขาใส่แกะตัวนี้ให้เรานะฮะ
เพื่อหัวหน้าเผ่า
<laughs> โอ้โห ก็ยังเคลียร์ทอน เราก็ต้องตีสองทีเหมือนเดิมนะฮะ เขาก็ต้องตีสองทีเหมือนเดิมนะ
ข้าซ่อมได้ทุกอย่าง
turn นี้ผมคิดว่า ว่าจะสุ่มหา
ยินดีต้อนรับสู่งานจัดแสดง
เล่นการ์ดใบนี้น่าจะดีนะฮะ ใบไหนก็ไม่ดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมินเนี่ยนไล่หนักนะฮะ แต่เลือดน้อยนะครับ ส่วนจะเล่นตัวนี้เนี่ย
ข้าต้องคิดให้ดี
จะบวกหนึ่งหนึ่งมินเนี่ยนทั้งหมดเนี่ยมันก็ มันไม่ work เท่าไหร่นะ ก็จากพัดงูเห่านี่ดีนะครับผมเอาไว้เคลียร์ taunt นะฮะ แล้วเคลียร์พวก กันพวก minion ตัวใหญ่เลยนะครับ
เวลาเป็นเงินเป็นทองนะ
โหลงแพนเชนมา โอ้ น่าเสียดายนะครับที่ผมไม่มีมังกรอยู่บนมือนะฮะ
ข้าต้องคิดให้ดี
อืม ผมฮิว ถ้าผมฮิวก่อนผมจะเก็บมินเนี่ยนตัวนี้ไว้ได้นะครับ เอามินเนี่ยนสัตว์ไปตัวนึงนะแล้วก็ เททิ้งนะครับผม
ต้องรีบเลือกแล้ว
เยอะๆๆอย่าจับชิ้นนั้นนะ
เทิร์นหน้าเราฮิวมินเนี่ยนตัวนี้นะฮะ อยากคิดก่อนฮิวไหมอ่ะถ้าเราเคลียร์มินเนี่ยน เราม่อมหนึ่งหนึ่งให้เขาแล้วก็ฮิวซ้ำอีกทีมันก็จะเป็นอ่าเลือด เขาจะเป็นสี่นะครับ
ทุกคนซื้อได้ด้วย
ตัวอะไร อ่าไม่ดีนะฮะ โอเคนะครับผม ฮิว น่าน่าเล่นนะ จริงๆน่าเล่นมากเลยนะครับ ยิงสอง damage อาสัตว์ตี ตัวนี้ตี
เยอะๆๆอย่าจับชิ้นนั้นนะ
ตัวนี้ตี
เสร็จแล้ว
แล้วก็เตะ โอ้ เขาหน้าตีทอนเราไม่ได้แน่นอนนะฮะ เอาจริงๆเมื่อกี้ผม เทรดพลาดด้วยนะครับ พอคิดไปคิดมาเนี่ยผมถ้าผมเทรด เอาตัวนี้ก่อนเนี่ยบัฟหนึ่งหนึ่งให้เพื่อนทั้งหมดก่อนเนี่ยผมว่าคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะฮะ
ป้องชีวิต
เรียบร้อยนะครับเขายอมแพ้นะฮะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เกมท้าประลองของอาทิตย์นี้นะฮะถ้าเรา เคลียร์ทอนเขาได้เนี่ย เราก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแทบจะชนะเลยนะฮะ ก็ถ้าชอบนะครับคลิปผมนะฮะก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ